โหลโหลโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกันกับ Endzone นะฮะ อี พี ที่ห้า หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับเราโดนไรเดอร์บุกมานะครับแล้วก็สู้ไม่ได้นะก็เลยต้องยอมเสียอาหารให้เขาไปนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ไรเดอร์จะมารอบหน้านี่ผมเริ่มประสบปัญหา นะฮะ ผู้คนเรียกได้ว่าโดนรังสีกันเยอะนะฮะนี่ขึ้นมาจะสี่ขีดแล้วทุกคน นะครับเนื่องจากชุดมีไม่พอนะครับ กำลังเร่งทำอยู่ แล้วก็ผ้าหมดนะครับตอนนี้ ผ้าไม่พอทำไงดีเนี่ยโอ้โหมาหาเหล็กกันนี่เอง มีหน้าล่ะหาผ้าไปก่อนครับจริงๆ สารปนเปื้อนไม่ค่อยมีนะผมกำจัดทิ้งไปบ้างแล้วเนี่ยโหนี่ขนาดมีแค่แบบเขียวๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าคนไม่มีชุดป้องกันตอนนี้คนผมเจ็ดสองร้อยแล้วทุกคนสำรวจต่อครับรู้สึกว่ายังมีที่สำรวจอีกเพียบเลยนะครับตรงนี้เหมือนไม่ต้องใช้อะไรนะลองไป สำรวจดูแล้วกันนะเผื่อได้อะไรแปลกๆมาครับส่งใครไปดิอ่ะส่ง farmer ไปสักคนหนึ่งแล้วกันไม่น่าใช้เยอะนะสักแปดพอข้อมูลเครื่องมืออะไรไม่ต้องครับเยอะไปวะ สักหกอ่ะเดี๋ยวดูซิสต็อกของผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยังโอเคอยู่ในส่วนของ research ผมมี hemp ผม research hemp มาช่วยผลิต cloth ดีไหมเนี่ยก็ดีนะเพราะว่าผมปลูก hemp ได้นะครับผมจะ up อันนี้นี่ว่า พลังงานเอา hemp ก่อนแล้วกันมาทำชุดครับมาช่วยทำชุดก่อนชุดไม่พอว่ะโอเค research ไปครับเอาชุดมาใส่ก่อนโรงไฟฟ้าค่อยว่ากันค่อยๆไปเรื่อยๆป่วยอีกแล้วครับคนในเมืองมาสำรวจครับ เจออะไรบ้างอุ้ยเจอผลไม้ใหม่ เจอเมล็ดพลัมครับลูกพลัมโอเคเลยอ้าวบาดเจ็บซะงั้นโอ้โหอันนี้ไม่ได้อะไร ได้แค่นี้เหรอหมดแล้วโอเคครับไม่ได้อะไรเลยได้เมล็ดมาหนึ่งอันนะเอาอาหารกลับมาด้วย plum seed เหรอเราก็จะมีทั้งหมดเอ้าผมเพิ่งมี <laughs> เพิ่งมีผลไม้เพิ่มมาอีกชนิดเดียวเองเหรอเนี่ย โถ่เอ้ยอ่า trader มาครับ herb อุ้ย herb แล้วก็มีน้อยนะต้องทำการค้ากับคุณลุงหรือคุณป้าวะเนี่ย <laughs> อ่าเขาชื่อบาร่านะครับน่าจะเป็นคุณลุงนะอ่ะเดี๋ยวเรา trade อะไรมา เราขาด โห เราขาด herb เอา herb มากัน สองร้อยยี่สิบเอาอะไรไปแลกเขาเดเรามีเห็ดอยู่นะครับนิดหน่อยโอ้โหทำไมมัน ช่างแตกต่างกันเหลือเกินสัดส่วนไม่เป็นไร อาหารเราพอมีครับแต่เราไม่มีสมุนไพรเราต้อง แลกไป scrap ก็มีอยู่ช่วงนี้เฮ้ยเราไม่มี cloth นี่หว่าโอเคแลก cloth มาครับ เอา scrap แลกไปเลยจะได้ไม่เสียเวลานะเพราะเราต้องเอา scrap ไปแปรรูปเป็น cloth อยู่ดีนะตอนนี้ แต่ scrap แลกหมดแล้วก็ยังไม่พอใส่เห็ดเพิ่มไปแล้วกันนะประมาณนี้ครับเห็ดประมาณห้าร้อย ห้าร้อยห้าแล้วก็ scrap ร้อยสามสิบสองแลกกับ cloth นะครับสี่สิบสี่อันแล้วก็ herb อ่ะแค่นี้แล้วกัน มา ตัวแรกเปลี่ยนกันหน่อย เฮ้ยผมไม่มีนี่แสดงว่าก็เก็บอยู่นี่หว่า ป่วยไปรอบเดียวไม่ถึงกับหมดเกลี้ยงเลยหมดสต็อกเลยเหรอ <laughs> ยาเพิ่งดูยาก็จะหมดสต็อกครับ เพิ่งจะมีสี่สิบกว่า อะไรกันเนี่ย โอ้โห nuclear power ใช้อะไรทั้งหนาเนี่ย อย่างเยอะเลยใช้ cloth ด้วย เอาไว้ที่หลังแล้วกัน นี้ต้องส่ง scout ไปก่อนครับ มันไกลอยู่ อันนี้แล้วกัน ส่ง scout ไปที่หนึ่งเอาลองมาดูในส่วนของ ที่เขาเรียกว่า Endzone แล้วกันนะครับ ลองส่งคนไปสำรวจดิ ต้องการอ่ะ skill เก็บเกี่ยว skill หมอ skill ของช่างเทคนิคนะโอ้ส่งไปสามคนเลยครับรอบนี้ เอาเครื่องมือไปด้วยโอ้อาหารมีน้อยว่ะ มีอยู่แค่สำรวจห้ารอบเองครับ มันน้อยไปหน่อยไหมเนี่ย เดี๋ยวรออาหารอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจในส่วนของ hemp เรา research ไปแล้วอ่ะ มาครับในพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้นะทำตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าอยู่ใกล้กับ ที่ปลูก hemp เลยครับ นะ Train station โอเค รางรถไฟนะครับสถานีรถไฟ อุ้ยใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ นะส่งไปสำรวจเลยแล้วกัน แต่ว่าไม่มี skill ที่ต้องการเลยว่ะ เออ แต่ skill นี้ก็ไม่เคยมีอยู่แล้วครับ <laughs> ไอกีทีก็ไม่เคยมีส่งคนตัดไม้ไปแล้วกัน ช่วงนี้ไม้พอใช้อยู่ครับ เอาไปสัก สิบกระป๋องเอาไปเก้ากระป๋องแล้วกันมาไม่น่าจะมีอะไรเยอะมากเก้า action น่าจะพอ ไปลุย กำลังจะแล้งแล้วครับน้ำผมพอวะเนี่ย แต่ว่าหลังจากแล้งแล้วก็ฝนตกอยู่สี่ฤดูกาลเลยนะ โอเค น่าจะพอแหละ รับคนเพิ่มแล้วกันนะครับ นะโอ้โห พายุปนเปื้อนมาครับ พายุทรายมา น้ำเหลือห้าพันแล้ว เร็วรีบๆจบฤดูแล้งสักที อ่ะดูซิมีอะไรบ้างที่สถานีรถไฟ เข้าไปดูแล้วก็พบว่ามี scrap แล้วก็ metal นะครับ อืม ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะ โอ้โห แค่นี้เหรออือหือ อุตส่าห์เอามาซะเยอะแยะไม่มีอะไรเลยเอา metal กับอาหารกลับมาแล้วกัน เก็บ scrap ไว้ อ่า research ในส่วนของพลังงานลมมาก่อนแล้วกัน นะ มาใช้สั้นๆ เล็กๆก่อนครับสำหรับสถานที่บางสถานที่ที่สำคัญสำคัญ รอโซลาร์เซลล์น่าจะนานครับ หลายแต้ม <laughs> ผมอยากให้มันวิจัยเร็วๆนะ แล้วก็พื้นที่บางพื้นที่อยากให้มันทำงานไวๆขึ้นครับ เมื่อไหร่ผมจะแบบชุดทรงชุดสูทผมจะพอใช้วะเนี่ย ตอนนี้มีสิบก็จริงนะ แต่ว่า ยังปนเปื้อนอยู่เลยครับ เฮ้ย clothing store ว่ะ ดูสิ มีแค่ skill เดียว เฮ้ยแต่ถ้าไปสำรวจ จะได้เสื้อหรือเปล่าวะ ลองส่งไปไหมสักคนหนึ่ง เรมี่ลองไปดูสิ มีอาหารสต็อกอยู่เอาไปสักสิบอันพอ ไม่น่าจะสำรวจเยอะขนาดนั้น ไม่พอหรอกเอาไปแปดพอ อ่ะ ลองไปก่อน ค่อยๆไป ไปถี่ๆก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> โอเค research อยู่ครับ รอแป๊บ เร็วหน่อย วัยรุ่นใจร้อน คนขึ้น ขึ้นแล้วก็ตาย ขึ้นแล้วก็ตายตอนนี้ เออ ไม่ทัน โรงเรียนอีกสักที่ดีไหมเนี่ย เออ ผมว่าน่าจะดีนะ โรงเรียนสักที่งั้น มาไว้ข้างล่างบ้างครับ โรงเรียนของเราน่าอยู่ ตรงนี้แล้วกัน คนนี้มีอาหารให้แลก อาหารน้ำ แล้วก็เบียร์ อ่ะ ลองแลกดูสิ โอ้โห แต่ <laughs> มันปนเปื้อนน่ะ นาย เอาของปนเปื้อนมาแลกเฉย เห็นมันมีอยู่ร้อยเก้า มีไม้เยอะ มีโค้ดเยอะนะครับตอนนี้ เออ แลกมาสักหน่อยไหม มันก็ไม่ได้เปื้อนเยอะขนาดนั้น ดูก่อนว่ามันเขาต้องการเยอะหรือเปล่านะครับ ของ โอ้เยอะว่ะ ไม้อะ ไม้ร้อยสิบสามเลยเหรอ แลกกับโปเตโต้ปนเปื้อนเนี่ยนะ เก้าร้อยยี่สิบอันเนี่ยนะ ไม่เอาแล้วกัน เอาไว้ก่อน ขอคนถัดไป รู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าเลย อ่า นี้เสร็จแล้ว พลังงานลมผม มาเลย นี่แหละ ผมจะเอามาใช้กับ อันนี้ครับ จะมาใช้กับ research โอเค เสาของ research อยู่ตรงนี้ อืม research มันใช้ไฟ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนพลังงานลมมันผลิตได้ สามร้อย นะ นั่นก็เอา เอามาโดยเฉพาะ อืม มันก็มีอะไรน่าใช้อีก เหมือง เหมืองก็น่าใช้นะครับ จะได้ขุดถ่านเร็วๆ อ่ะ มาสามอันก่อน เอ่อ ในส่วนของโรงหมอ โรงหมอน่าใช้ไหม นี่ไง water tank นี่ไง อยากใช้ครับ เผื่อจะได้แบบทำ <laughs> ผลิตน้ำไวๆหน่อย อืม อันหนึ่งต่อจุดเชื่อมได้สองอันพอดีนะครับ แล้วก็ อ่ะ ในส่วนของโรงเรียนกับโรงพยาบาลนะครับ มาใช้ไปก่อน โอเค โอ้โห สร้างกี่ที่เนี่ย มีคนสร้างหรือเปล่า <laughs> มี builder คนเดียว เฮ้ย ทำไมผมป่วยบ่อย โรคระบาดมาเยอะมากเลย เพราะว่า เนี่ย รังสีมันเยอะไง อ่า สำรวจครับ clothing store โอ้โห มีให้สำรวจเพียบเลย <laughs> เอามาแค่อาหารกระป๋องแค่แปดอันเท่านั้นครับ งั้นเราสำรวจใต้ดินก่อนแล้วกัน มา สำรวจใต้ดินครับ เจออะไรหรือไม่ เจอสองห้อง store room กับ storage room อุ้ย เจอโค้ดหนึ่งร้อยหนึ่งอัน โคตรคุ้มวันนี้ เอาไปหมดหรือเปล่า มันน่าจะหมด ดูซิห้องนี้มีอะไรบ้าง อุ้ย ได้ achievement ของ Taylor Base มาครับ แล้วก็ โอ้เจอโค้ดอย่างเยอะเลยที่นี่ อ่ะ ต่อไป first floor ดูซิมีอะไรบ้าง เจอโชว์รูมมันเดียว โอ้ เจอโค้ดอีก มากลับไปบ้านไม่ต้องผลิตแล้วโค้ดอะ <laughs> มาขนที่นี่เอา อันนี้ไม่มี skill อันนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้มี skill ครับ ชั้นสาม เจออะไรเนี่ย Attic Apartment เจอ scrap อุ้ย เราก็ได้แต้ม skill การ research มาหนึ่งแต้ม อันนี้โคตรดี อืม ถือว่าคุ้มค่า โอเค ไม่เหลือที่อะไรให้สำรวจแล้วครับ second floor มา โอ้โห second apartment กับ first apartment อ่ะ first apartment ไปก่อนเลย พลาสติก โอเค ของเยอะคุ้มค่ามากเลยที่นี่ scrap อีกห้าสิบ โอ้ อาหารกระป๋องยังเหลืออีกสองกระป๋องครับ นี่ขนาดเอามาน้อยแล้วเนี่ย หมดแล้วครับ ไม่เหลืออะไรละ สี่ มีสี่จุดให้สำรวจ ครบหมดแล้วอ่ะเอาของกลับบ้านเอาอะไรกลับได้บ้างโอ้โหเอาผ้ากลับได้แค่ร้อยอันอ่ะเดี๋ยวค่อยส่งคนมาขนเสบียงแต่รู้สึกว่าผ้าเรามีอยู่ใน store ร้อยเก้าสิบใช่ไหม งั้นเอาไปแค่เอา electronic part นี่ไงเรากำลังทำ เสาไฟ กำลังทำพลังงานลมนะครับไม่รู้ใช้หรือเปล่าไม่รู้พลาสติกมีน้อยอ่ะเอาไป scrap มีเยอะครับอ่ะที่เหลือขนผ้าไปได้สามสิบ โอเคอยู่ก็ให้เพื่อนมาขนเพิ่มเออคนไม่ค่อยพอครับช่วงนี้อุตส่าห์แปะนโยบายรับคนไปไม่มี quest หาคนมาให้เลยเพิ่ม หาต่อไป มาขอความช่วยเหลือเหรอ เอาอะไรให้ดีเอาโค้ดให้คนมีคุณธรรมอย่างเราอาหารพันสามอ่ะให้เข้าไปนี่ไงได้คนมาละยี่สิบห้าคน แลกกับคนครับ <laughs> แลกกับคนที่เพิ่มเข้ามามาช่วยกันทำงานทำมาหากิน โอ้ยมี quest มาอีกยี่สิบเก้าคน <laughs> quest มารัวๆมี quest ได้คนเพิ่มมาอีกยี่สิบเก้าคนครับเดี๋ยวผลิตน้ำกับอาหารได้ครบก็ได้มาพอมาก็มาซะรัวๆเชียว ขาดชุดโอ้ไรเดอร์จะมาว่ะไรเดอร์มาข้างล่างอ่าพลังงานลมของเราครับเสร็จเรียบร้อย ในที่สุดนี้ก็มีไฟฟ้าใช้ ดูไฟฟ้าหน่อยสิมีใช้อยู่อ่า สี่จุดแล้วทุกคนอันนี้ยังไม่เสร็จเหรอ เพียตรงนี้ยังไม่เสร็จครับ แล้วก็ในส่วนของ tailor ก็น่าใช้นะเดี๋ยวดูก่อนสิเพราะมันผลิตช้ากันเหลือเกินร้อยห้าสิบผลิตมาใช้ได้สักสองเสาใช้แผงอิเล็กทรอนิกส์ ไม่พอว่ะทำหาสักอันสิ เปลี่ยนมาทำอันนี้ครับอ่ะเรียบร้อยได้คนเพิ่ม คนป่วย <laughs> ได้คนป่วยเพิ่มปะโถ มายี่สิบเก้าคนป่วยยี่สิบเก้าคน ให้ตายเถอะอันนี้ แลกอะไรเนี่ยแลก coal carbon mask อ่ะ น่าสนใจ มีอาหาร <laughs> อาหารเป็นพิษอย่างรุนแรงเอามาทำไมเนี่ย ใครจะไปแลกกับคุณครับโอ้โห แต่ดูของที่เขาต้องการคือแบบ ผมไม่มีให้พี่สักอันโอ้ my god ไปดูดิ scrap two scrap two ยี่สิบอันจะแลกเป็นหน้ากากได้กี่อันสิบสองอันว่ะ กระสุนเราต้องใช้นะครับมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนัดเราไม่แลก ไม่เหลืออะไรให้แลกแล้วเอาแค่นี้แล้วกันอืม โอเคคนที่เพิ่มมาเราใส่เป็นทหารก่อนเลยครับ เตรียมพร้อม <laughs> รอบนี้เราจะต้องไม่พ่ายแพ้ใส่ไปเลยยี่สิบคนไปสำรวจต่อดีกว่าโรงงาน military base ลองไปดูซิคนขุดเหมืองไปหนึ่งคนต้องการเครื่องมืออ่ะช่างทำเสื้อไปหนึ่งคน แล้วก็เอาเครื่องมือไปครับเอาไปให้ครบอาหารก็สำรวจสักสิบรอบน่าจะกว้างขวางอยู่ ไป สิบรอบน่าจะพอ ตอนนี้ต้องการบ้านด่วนๆ shelter มา shelter ผมมีสี่ที่แล้วเนี่ย เอากระท่อมแล้วกันมาหนึ่งสองสามโอ้โห น้ำลดอย่างไวเลย แรงแป๊บเดียวเอง อาหารก็ลดโคตรไว มีสาม skill แล้ว ทำโซล่าไปเลยดีไหมวะ อันนี้อะไรอะตกปลาได้เยอะขึ้นเหรอ ใช่ไหมอ่ะ ลองอันนี้มา เผื่ออาหารจะดีขึ้นครับ ช่วงนี้ไม่อาหารขาดแคลนวะ เข้าหน้าแล้งแป๊บเดียวเอง โอ้โห ลดยังไว หาปลูกผักเพิ่มดีไหมเนี่ย จำนวนคนมันพุ่งพรวดไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ Study House อัปเกรดบ้านนะ อัปเกรดบ้าน มาแล้วครับ Come on มาจากทางนี้ เอ้า ผมคิดว่ามันจะมาจากข้างล่าง มาแล้วครับไรเดอร์ มายังไว วิ่งอ้อมเหรอ ก็จะวิ่งอ้อมมา แล้วก็มาขึ้นทางนี้ปะโอ้ มา มากันยังไว เดี๋ยวไปสำรวจก่อน สำรวจเข้าไปครับ ใช้ skill โอ้ ได้ของ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย นี่ล่ะ อืม เฮ้ย ได้กระสุน เออ ได้ชงได้ชุดสูทอย่างนี้บ้างสิ สวยเลยเนี่ย อันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ครับเอ้ย ได้ยา โอเค อุ้ย ได้ที่ปลูกสร้างใหม่ว่ะทุกคน pergola คืออะไรไม่รู้ครับ บวกความสุขในบ้านสิบนะครับ โอ้โห แต่พื้นที่โคตรกว้างเลยนะสิบคูณสิบ อือหือ ใช้ของเยอะซะด้วย ดีหรือเปล่าเนี่ย หมดแล้วเหรอ โอเคครับ หมดแล้ว อ่ะ หมดแล้วก็ขนของกลับ เฮ้ย กระสุนผมไม่มีเหรอ ตอนแรกยังมีเยอะอยู่เลยนะ ไปไหนหมดวะ งง ดูว่ามันเอาไปบรรจุแล้ว ก็เลยขึ้นว่าไม่มี ตอนแรกมีเป็นร้อย เออ ผมจะมียิงไรเดอร์ปะเนี่ย ถามจริง ไม่ใช่โดนไรเดอร์กระทืบไม่เอานะ อ่ะ ขนไปได้ประมาณนี้ กลับครับ มาดูไรเดอร์เราต่อ อุ้ย มาทางนี้เฉยเลยครับ มันยิงเราอ่ะ เราไม่มายิงกันเดะ หอคอยผมอยู่ไหนวะ หอคอยผมอยู่ฝั่งนี้หมดเลย อยู่ดีมาบุกฝั่งขวาเฉยเลยครับ คือดูตอนแรกดูแผนที่คิดว่าขึ้นมาฝั่งซ้าย ดูดิไรเดอร์ ไรเดอร์เลือดไม่ลด แต่ไรเดอร์ยิงบ้านผมยับเลยว่ะทุกคน นี่พังมาแล้ว <laughs> shelter พังมาแล้วครับทุกคน โอ้โห เออ เนี่ยฐานผมอยู่บนนี้กันหมดเลย งงแป๊บ โอ้โห แล้วโดนไรเดอร์ยิงยับเลย ดูดิ โดนขโมยของไปด้วยครับ Priority for Defense มันเหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับกับจุดเนี้ย จุดที่เราจะป้องกันเนี่ย แต่แต่สงสัยสงสัยไม่มีหอคอยว่ะ หอคอยรัศมีไม่ถึง เออ ดูจาก map คือแบบว่ามันน่าจะมาอีกฝั่ง น่าจะมาฝั่งซ้าย มาฝั่งขวาเฉยเลยครับ แล้วดูดิ กว่าจะเดินไปถึงจุดที่ tower ผมยิงได้ครับ <laughs> ถล่มบ้านผมเละหมดแล้ว โอ้ย หายไปหลายจุดเลย ลงลงโรงเรียนพังเบิร์ดอย่างเซ็งเลยแล้วมันสร้างหลายจุดก็ไม่ได้ด้วยนะ Watch Tower มันก็มันสร้างได้อยู่ครับแต่ว่ามันเปลืองไงนี่ผมก็ไล่สร้างมาสองอันแล้วกำลังจะสร้างอีกจุดหนึ่งแต่มันสร้างไม่ทันครับเนี่ยมันมาถึงจุดที่ไรเดอร์ผมยิงได้นะครับ ทหารผมยิงได้แล้ว ลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ยิงมันฆ่ามันให้หมด เออต้องทำ barricade barricade นี่ก็ทำยากนะทุกคนดูดิอันหนึ่งใช้ไม้สามสิบใช้ scrap สิบอันแล้วก็ใช้พลาสติกกับเหล็กแล้วก็อันนี้อีกนะครับ นะมันจะตายหมดแล้วยิงยิงมัน ยิง ยิงมันอย่าหลบดิ ยิงมัน ยิงมันมันหลบว่ะทุกคน โผล่มา หัวแตก จะหนีเหรอเฮ้ยมันไม่ยิงแล้วว่าอย่าบอกว่ากระสุนหมดอะ ถามจริง กระสุนหมดเหรอ โจก กระสุนหมดมันก็ไม่ตายดิอย่างเงี้ย โอ้ไม่ตายผมว่าโดนก็เสียฟรีดิต้องฆ่ามันให้ได้นะครับ ถึงจะแบบได้ของคืนอะไรเงี้ย โอ้อันนี้ fail เลย mission fail จัดๆกระสุนไม่พอเฉย หนีไปแล้วครับ เออเซ็งเลยโดนขโมยของไปด้วย บ้านเรือนก็เสียหายดูดิมันมาตั้งมันตั้งจุดหลอกเราครับว่ามันจะมาในแบบใน map เนี้ยมันขึ้นตรงนี้ใช่ไหม แต่พอจริงๆแล้วจริงๆมันอยู่ฝั่งซ้ายของเอ้ยมันอยู่ฝั่งขวาเฉยโคตรงง งงกับแผนที่เมื่อไหร่เสียแล้วก็เสียไปครับผมจะมีอะไรมา trade กับคุณไหมเนี่ยตอนนี้ ดูสิ อ่ะ Resin Suit สิบหกอัน Metal Tool เอาอะไรแรกได้บ้าง Scrap Scrap หนึ่งร้อยเก้าสิบสองโอ้โหแล้วซัลเฟอร์มีอย่างเยอะ แต่ทำกระสุนมาไม่พอเฉยเลยโคตรงงกระสุนไม่พอฆ่าไรเดอร์เฉยเลย <laughs> อาหารหายไปบานเลยครับรู้เลยเนี่ย ตอนแรกผมมีต่อก่อนไรเดอร์จะมามีประมาณ เจ็ดพันมั้ง นี่เหลือสามพันหกเองครับน่าจะโดนปล้นไปโอ้โห น้ำหมด น้ำหมดเกลี้ยงเลย จะบอกว่าโดนปล้นน้ำไปปล้นอะไรไม่ปล้นปล้นน้ำ ปล้นของดีซะด้วยนะวิกฤตเลยอย่างนี้ ป่วยด้วยคนน่าจะบาดเจ็บ ล้มตายอือหือคนผมเพิ่มรัวๆผมต้องอันนี้แหละสั่งประชากรห้ามมีลูกอือหือซีซั่นนี้คือ อี พี นี้คือเละเลยครับเละเทะเลยครับผิดแผนไปหมดทุกสิ่งอย่างโอ้กะจะตบไรเดอร์คืนซะหน่อยเถอะที่ไหนได้ ไม่ทันเนี่ยแล้วดูดิในแผนที่มันขึ้น <laughs> ในแผนที่มันขึ้นข้างบนแต่จริงๆแล้วมันลงล่างเฉยเลยครับ โอ้โหเป็นแผนที่ที่งงมาก มันหมุนมุมไหนของมันวะดูแผนที่ตรงนี้ไม่ได้นะครับมันโคตรหลอกตาต้องกดเข้าไปดู ถึงจะรู้มันอยู่มุมไหน อื้อหืออย่างนี้ผมต้องสร้าง Watch Tower แบบว่ารอบด้านแล้ว <laughs> มันอยู่ไม่ได้ครับทุกคน หลอกลวง barricade ยังไม่ได้วิจัยครับ แล้วก็ barricade มันทำเปลืองมากเลยนะ ทำมา จุดหนึ่ง จุดเดียวนะครับ ที่มันทำอ่ะ เนี่ยใช้ไม้สามสิบอ่ะ ขึ้นมาช่องหนึ่งอ่ะ สองประมาณสี่ช่องเล็กๆ เดี๋ยวรอมันเดินพ้นแผนที่ไปครับ มันจะแจ้งเตือนเราว่ามันปล้นอะไรเราไปบ้างนะ แล้วก็ใครตายบ้างอะไรอย่างนี้ นี่ไงมาแล้ว ออกไปจากพื้นที่เรา จริงๆผมไม่ได้กดดูครับลืมมือเร็วไปหน่อย จริงๆมันกดดูได้นะว่าเสียอะไรไปบ้าง เซ็งเลย ผมซ่อมอันนี้เสร็จหรือยัง shelter มีอะไรพังอีกอันนี้พัง แล้วก็เดี๋ยวซ่อมแคมป์ไฟ โอเค อันนี้คนเยอะจัดเลยครับ ขึ้นรัวๆ น้ำหมด อาหารหมด รีบกำจัดคนออกก่อน จำกัดการเกิด อ่า เดี๋ยวมาทำการเกษตรแถวนี้บ้างนะครับ ก็ที่ขาดหนักๆเลยก็คือน้ำนะครับ ตอนนี้ แล้วฝนไม่ตกซะด้วย เนี่ย ซีซั่นต่อไปฝนไม่ตก แล้วก็ตกเว้น แล้วก็ตกซีซั่นหนึ่ง แล้วก็ไม่ตกอีกสองซีอีกสามซีซั่นเลย โอ้โห เดี๋ยว ผมเจอวิกฤตน้ำแน่นอน ปั๊มน้ำก็ยังไม่ได้เรียน โอเคครับ ก็ อี พี นี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ โดนสเละเทะเลยครับ น่าจะวิกฤตพอควร ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไว้มาลุ้นกันต่อใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ บอกเลยว่า วิกฤต ทั้งน้ำอาหารนะครับ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็ทรัพยากรเพิ่งโดนปล้นไป นะครับ เกิดจากความผิดพลาดของการ คำนวณนะครับ ทิศทางที่ไรเดอร์จะมาบุก เออ คิดว่าจะมาฝั่งซ้าย ผมก็ป้องกันฝั่งซ้ายไว้ซะเต็มที่ ที่ไหนได้มาฝั่งขวา เละเทะเลยครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมาจนถึงซีซั่นที่ เก้าสิบสาม แล้วนะครับ เออ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อาจจะมีหลังไมค์นิดหน่อยนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลาย อี พี เกินไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม โย่